อยากได้ part ใน Assembly อันหนึ่งไปเขียนงานอย่างอื่นต่อ มีวิธีแนะนำไหมครับ ที่จะไม่ให้มันลิงก์กันตลอดเวลาแก้ไข
อืม
งงไง
อันนี้น่าจะเป็นวิธีตัดลิ้งค์จาก Assembly นะฮะ
ครับ อ่า
ก็โดยปกติแล้วเวลาเราเรา
อาทำ อืม
Copy ไปหรือว่าทำอะไรไปก็แล้วแต่นะครับ ตัวงาน Assembly ของเราเนี่ยมันลิงก์มันจะ Error นู่นนี่นั่นมันจะติดปัญหาเรื่องการ mate เอาไปต่อกับชิ้นงานนู้นนี่มันเปิดมาแดงเถือกเลย
เนื่องจากว่ากรณีนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากเหมือนคำถามที่พี่เมื่อกี้ที่เราเล่นให้ดู
ครับ
มีการอ้างอิงขอบงานของตัวเองกับขอบงานอื่นอยู่
ครับ
การให้ขนาดขอบงานตัวเองไปอิงกับขอบงานอื่นอยู่เช่นแบบนี้นะครับแล้วเราเอา
ครับ
part ตัวนี้ไปทำงานอื่นด้วย
อืม
นะครับพอ Assembly นี้ขยับปั๊บ งานมาแน่นอนมันก็จะรูปทรงก็จะขยับไปด้วยเปลี่ยนไป
เรียบร้อย ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีวิธีการตัดลิงก์ยังไงเดี๋ยวให้พี่นัทโชว์ให้ดู
โอเคครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราก็หา location ของตัวงานที่เราต้องการ move ไปนะฮะ หรือว่า copy แยกออกไปเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อ่า ให้คลิกขวานะครับ ที่ตัวงาน อ่า solidworks ของเรา
ครับ
นะครับ จะมีฟังก์ชันที่เขียนว่า solidworks ตัวนี้
ครับ
นะครับ ตัวนี้ใช้ใน งานของ solidworks นะฮะ สามารถ pack and go ได้นะครับ ฟีเจอร์ที่พูดถึงก็คือ pack and go นะฮะ
ครับผม
pack and go นั่นหมายถึงว่าแยกออกไปเป็นอีกชิ้นหนึ่งเลย
อืมแยก
นะฮะ
pack and go คือเหมือนการ copy ออกไปแหละ
ใช่ครับ
เหมือนไปสร้างชุดเดิมเนี่ยเหมือนโคลนนิ่งออกไป
ใช่ครับ
อีกชุดหนึ่ง
แต่ว่าตัว Pack and Go นี้จะดึงตัว part อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวงาน
ทั้งหมด
Assembly ตัวนี้ไปด้วย ไม่ว่าจะอยู่โฟลเดอร์ไหนก็แล้วแต่อาจจะกระจัดกระจายกันอยู่
drawing ด้วยก็ได้ถ้าเราถ้าเราบอกว่า include drawing ไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ นอกจากนี้ยังสามารถ include งาน simulation ไปด้วยได้ด้วยนะฮะ คือบางทีเรา part อื่นๆเนี่ยอยู่กระจายกันไปดึงมาใช้ แต่ก็คือเราไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ครับ
ก็สามารถใช้ตัวนี้ดึงไปได้
อืม
นะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถ add ตัว
ใส่ชื่อ
ครับ suffix ด้านหลังได้นะครับอ่าเป็น rev ไป
ใส่ข้างหน้าก็ได้นะแล้วแต่อยากได้ข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ครับหรือจะใส่ข้างหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่อ่าสังเกตได้ว่ามันจะ
ก็
detect เปลี่ยนชื่อไปให้แล้ว นะครับผม โอเค แล้วก็ไป browse หาตัวโฟลเดอร์ของเรานะครับอ่าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมสร้าง new folder แล้วกัน นะครับ กด select folder ได้เลยนะฮะ โอเคครับพี่ จอสุดแล้วพี่
กด enter ครับ
โอเค แล้วก็กด save นะฮะ ปั๊บ อ่า
เพียงเท่านี้
ใช่ครับ เพียงเท่านี้นี่มาหมดเลย
นี่มันก็จะได้ part มาแบบนี้นะครับ
แต่ก็เติมชื่อข้างหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเขา นะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะพี่
อ่ะนะครับลองดูอันนี้ก็เป็นอยู่ที่หนึ่งนะครับที่ช่วยให้เราทำงานกับเหมือนเมื่อเราต้องการ copy ออกไปอ่ะ
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ให้มันไปยุ่งกับตัวหลักตัวเดิมนะครับก็ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้
ใช่ครับ ใช่
นะครับ